สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้ แอดมินพยากรณ์ดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พระอาทิตย์ของคุณก็คือเจ้าเรือนอารินะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นย้ายตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม เข้าราศีกุมภพเรือนวินาศมีมาตรฐานเป็นประ เพราะฉะนั้นอาริวินาศ มันแปลว่าตรงตัว ปัญหาเข้าไปอยู่ในที่ดับ ศัตรูหมดแรงอุปสรรคอ่อนกำลัง หนี้สินหรือคดีความหรือการทวงหนี้มีทางจบแบบเงียบๆนะคะ อาริคือศัตรูคือโรคภัยคือหนี้คือการแข่งขัน เมื่อเข้าไปในเรือนวินาศซึ่งเป็นเรือนของความลับเนี่ย บางทีทุกอย่างต้องไปเคลียร์เบื้องหลังนะคะ เขาเรียกว่าสูญสิ้นจบสิ้นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเรื่องเบื้องหลัง เรื่องอะไรก็ตามที่จะไปปะทะตรงๆช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีมีนเปลี่ยนไปเป็นการจัดการหลังฉากนะคะ คือไม่ได้ชนะด้วยเสียงอันดัง ไม่ได้ตะโกน ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้อะไร แต่ชนะในลักษณะที่เคลียร์เบื้องหลัง และบอกเลยว่าอีกฝ่ายจะเป็นฝ่ายตะโกนนะ แต่คุณเคลียร์จนกระทั่งอีกฝ่ายหมดแรงไปเองได้ พระอาทิตย์ที่เป็นประจึงไม่ใช่พลังงานที่จะทำลายคุณแบบพระอาทิตย์ตอนเที่ยง มันเป็นพระอาทิตย์ที่แบบว่า ค่อยๆเบาลงไปประมาณหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนมีนเนี่ยที่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมานาน ก่อนหน้านี้เถียงกันเนี่ย ในระยะเวลานี้พระอาทิตย์มาอยู่อย่างเงี้ยเข้าเรือนวินาศอะ แปลว่าหัวหน้า ส่วนมากจะเป็นหัวหน้านะ เพราะพระอาทิตย์เป็น เป็นคนที่สูงกว่าเรา เคยออกตัวให้คนนั้นคนนี้ก็จะไม่ต้องออกตัวละนะคะ หัวหน้าก็จะต้องไปย้ายไปแผนกอื่น เจ้าชะตาไม่ต้องไปถกไปเถียงอะไร เขาก็จะมีหน้าที่ไป คนที่มีปัญหากับเจ้าชะตาจะไม่มีคนหนุนหลัง หรือคนที่มีหนี้ค้างมานาน จังหวะนี้สถาบันการเงินจะเสนอเงื่อนไขปรับโครงสร้างหนี้ให้แบบเงียบๆนะคะ ยอดลดลงและจบโดยที่ไม่มีใครรู้นี่คืออาริเข้าวินาศเราให้คุณ แต่ด้านที่ต้องระวังก็คือช่วงระยะเวลานี้อาริหมายถึงโรคภัย เข้ามาในเรือนวินาศโรคจะมาแบบเงียบ เครียดจะมาแบบสะสม นอนหลับจะไม่พอ อาการเก่าจะกลับมาถึงมันจะไม่ชัดก็ตาม เพราะนั้นลัคนาราศีมีน คุณต้องใส่ใจสุขภาพแล้วล่ะ แม้ภายนอกมันดูไม่มีอะไรนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ คุณยังมีดาวเวลี่กูดอยู่อีกดวงนะ คือดาวพันธุและปัตตนินะคะ คือดาวพระพุธอยู่ตรงนี้ อาจจะพูดถึงแค่พระพุธอะสถิตอยู่ตลอดทั้งเดือนไง มันนิ่ง เพราะฉะนั้นได้มาตรฐานเทวีโชคและจุลจักร เพราะฉะนั้นมันก็จะแปลว่า ช่วงระยะเวลานี้การแก้ปัญหาของเจ้าชะตาจะต้องใช้การเจรจา เอกสารใช้เหตุผลใช้สติใช้ความนิ่งมากกว่าการประทะ นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวกับบ้านกับรถกับครอบครัวกับคู่ครองกับหุ้นส่วนกับคนที่ทำงานด้วย นะ จัดการในแบบเงียบๆ ไม่ตรงตั้งไม่กระตกกระตากนะคะ เช่น ถ้าเกิดที่บ้าน บ้านมีปัญหาเอกสาร บ้านมีปัญหาโอนโอนกรรมสิทธิ์ติดขัด พอพระอาทิตย์เข้า เจ้าชะตาไปนั่งคุยเลยกับทนายกับคู่สัญญาใช้ข้อมูลกฎหมาย มันจะช่วยเคลียร์เรื่องเนี้ยแบบผ่านไปเงียบๆ คือมันมีเกณฑ์ที่มันต้องไปเจอทนายอ่ะ หรือไปเคลียร์กันแบบเงียบๆอ่ะ หรือถ้าเจ้าชะตาเนี่ยคู่ครองมีหนี้ เจ้าชะตามีความรู้ทางการเงินช่วยวางแผนรีไฟแนนซ์ยอดลดลงไม่ต้องไปประกาศ หรือถ้าเจ้าชะตาเนี่ยมีลูกค้า นะเป็นลูกหนี้ เจ้าชะตาเป็นฝ่ายสินเชื่อหรือเป็นฝ่ายติดตามอ่ะ คุณก็วางแผนทางการเงินพูดคุยกับเขาเนี่ย เทวีโชคในพระพุทธเนี่ย แม้จะเป็นเรื่องของมีอุปสรรค แต่คุณจะมีเขาเรียกว่า มีวิธีการที่มันงอกออกมาอยู่เรื่อยๆอ่ะ นะคะ แต่ว่าทุกเรื่องในช่วงจังหวะนี้นะ แอดขอนิดนึง เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูที่เป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง อย่าเซ็นเพราะเกรงใจ อย่าจบเพราะอยากให้จบไว คุณต้องแบบ คุณต้องดูด้วย การเสียเปรียบการได้เปรียบทางออกนี้ คุณถูกเอาเปรียบหรือเปล่าอย่างเงี้ย เอกสารหลักฐานอ่านให้ครบ ถ้าไม่ครบ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองความสามารถไม่พอ ก็ต้องคุยกับทนาย คุยกับคนที่เขาแบบว่าเป็น professional เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องมีที่ปรึกษานะ ทีนี้พระราหูที่เป็นเจ้าเรือนวินาศสถิตในราศีกุมได้มาตรฐานเกษตรและปกิณกะโชคของคุณเนี่ยต้องเรียกว่าวินาศที่แบบแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดการหลังฉากของคุณมีพลังจริงๆนะคะ หรือคุณมีแบ็คข้างหลังที่มีพลังจริงๆ ถ้าคุณมีศัตรูก็ศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ง่ายๆนะคะ ผล แอดมองว่าผลในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพระอาทิตย์เป็นปลาก็ตาม ลัคนาราศีมีนดาวพระอาทิตย์นำมาซึ่งเรื่องของผลทางบวกมากกว่าทางลบนะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีที่เด่นก็คือศัตรูถอย ปัญหาคดีมีทางจบ หนี้มีทางปิด มีทางทวงคืนได้ ถ้าเป็นหนี้มีทางปิด เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้ลาภจากต่างประเทศหรือจากงานเบื้องหลัง เคลียร์เรื่องเบื้องหลังหรือทำอะไรเรื่องเบื้องหลังหรือมีแบ็คเนี่ย ออกแนวประสบความสำเร็จ สิ่งที่แอดเป็นห่วงก็คือคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพ ที่มันมาเงียบๆกับความเครียดกับการนอนไม่พอกับการดูแลสุขภาพไม่พอกับความคิดที่มันดิวกับตัวเองไม่ได้ว่าฉันกังวลเรื่องอะไร นะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยถ้ามีเรื่องลับที่มันเป็นความผิดพลาดที่มันไม่อยากให้ใครรู้ก็ไม่ต้องไปบอกใคร เพราะว่าถ้ามี คือถ้าความลับอ่ะมันเอาไปพูดอ่ะมันก็ถูกเปิดมันก็ไม่ใช่ความลับนึกออกไหมคำแนะนำชัดๆในช่วงระยะเวลาเนี้ย เราไม่ต้องอยากได้กล่องอยากได้รางวัลเราไม่ต้องออกหน้าชัดเจนเราไม่ต้องไปปะทะกับใครเราไม่ต้องเปิดไพ่หมดตัวเราทำตัวเหมือนขงเบ้งวางหมากอยู่หลังฉากนะคะแล้วก็ใช้พลังราหูเกษตรที่รู้เท่ารู้ทันโลกรู้จักจังหวะและการวางเกมภาพรวมทั้งหมดของพระอาทิตย์เข้าเรือนวินาศของลัคนาราศีมีน จึงมาเพื่อทำให้คุณดับไฟ แก้ปัญหาเก่าจัดการศัตรูเก่าจัดการเรื่องเก่าจัดการเรื่องที่ค้างคาจัดการเรื่องที่คาราคาซังทุกเรื่องมีโอกาสจัดการจนจบแบบเงียบๆไปได้โดยที่เจ้าชะตาต้องนิ่งมีสติมีเหตุผล ใครอดทนได้ผ่าน ใครไม่รีบโชว์ชัยชนะจะชนะใครรีบโชว์ชัยชนะจะไม่ผ่านนะคะนี่คือเดือนของการปิดเกม ปิดเกมเฉยๆรู้อยู่แก่ใจชนะอยู่แก่ใจไม่ประกาศชัยชนะแต่ผลลัพธ์ของคุณจะมั่นคงแล้วลัคนาราศีมีนจะปลอดภัยมากกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าในคนแต่ละวันเนี่ยของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราเริ่มต้นกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เอาวันออกมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเกิดวันอาทิตย์หรือหาบริวารจรได้พระอาทิตย์นะคะก็ ช่วงระยะเวลาเนี้ยโชคลาภมาแบบไม่คาดฝันอาจจะมาจากแดนไกลอาจจะมาจากเขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคอาจจะมาจากการเคลียร์นะคะเจ้าชะตาที่มีปัญหาอุปสรรคกับคนใกล้ตัวกับบริวารช่วงระยะเวลานี้จัดการได้พูดคุยเบื้องหลังพูดคุยลับๆจบได้แล้วที่เด็ดของคุณคือคุณมีพระพุธเป็นศรีสำหรับคนวันอาทิตย์นะอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ทางไกลหรือโปรเจกต์ที่พับเก็บไว้จะถูกขุดขึ้นมาสร้างเงินใหม่มีผู้ใหญ่มีผู้มีอิทธิพลมีคนช่วยเคลียร์มีคนช่วยแนะนำนะคะช่วงนี้จังหวะโชคของคุณคือเงินก้อนหรือเงินลับๆหรือลาภทางไกลแบบงงๆช่วงระวังคืออย่าใจร้อนอย่าออกตัวแรงเพราะว่าพระอาทิตย์เป็นประพลังในการตัดสินใจต่อหน้าสาธารณชนลำบากแต่ถ้าเกิดเอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ไปนั่งเงียบๆคุณจะชนะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวให้คนอื่นออกหน้าแทนแล้วเจ้าชะตาคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ข้างหลังจะได้โชคใหญ่แบบไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะคะในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็บริวารจรพระจันทร์นะคะพระอาทิตย์เอาอะไรมาฝากก็ต้องบอกว่า ศัตรูแพ้ภัยจริงไหมจริง แต่ว่าเจ้าชะตาต้องขยันแก้ปมหน่อย เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ย โดยเฉพาะบริวารจรพระจันทร์ ทักษะบริวารจรพระจันทร์เนี่ย อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริเป็นกาลกินีแล้วตกวินาศ แสดงว่าอาจจะมีเรื่องของเคราะห์ซ้อนกรรมซัดนะ แต่มันจะแปลออกมาเป็นเรื่องดี คือมันจะมีศัตรู มันจะมีคนมาหาเรื่อง มันจะมีนู่นมีนี่มีปัญหา โอ้โหยุ่งยากเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากปัญหาหนี้สินเรื่องราวต่างๆ อุปสรรคถากถางมันออกไปเนี่ย มันจะเป็นทุกขลาภ มันจะหายวับแบบไร้ร่องรอย มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่เจ้าชะตาจะต้องตั้งมั่นตั้งสตินะคะ เด็ดขาดในความคิดทั้งเรื่องของการเจรจา เรื่องของการรับผล เรื่องของการเผชิญหน้า แต่พูดคุยลับๆบางคนในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องเหนื่อยกับการตามล้างตามเช็ดเรื่องเก่าของคนในบ้านมากพอสมควร เพราะนั้นจังหวะโชคของคุณเนี่ยก็คือโชคที่มันเกิดจากปัญหาใหญ่คลี่คลายศัตรูพ่ายได้รับการยกเว้นโทษหรือหนี้สินหรือลดระดับเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยหรือมีผลประโยชน์ลับๆเกิดขึ้น ช่วงระยะเวลานี้ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาหลังบ้านที่อาจจะมีจุดบกพร่องจากการงานที่คุณลุยหนักแล้วบางทีคุณลุยหนักจนคุณเบลอนะคะ จังหวะนี้ช่วงนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสี่ มีนาคม ใช้ความเด็ดขาดในการสื่อสาร อย่าเกรงใจคนไปซะทุกเรื่อง ใครทำผิดให้คุยไปตามผิด แต่คุยเคลียร์เงียบๆ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องประจาน แล้วทุกอย่างจะสงบและผ่านไป เพราะอะไร อาริวินาศนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็บริวารจรพระอังคารเราไปดูกันว่า คนวันอังคารเนี่ย พระอาทิตย์เอาอะไรมาให้ พระอาทิตย์เนี่ยสำหรับคนวันอังคารเป็นมนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมีที่ปรึกษา มีลูกพี่ มีคนคอยชี้นำอยู่เบื้องหลัง หรือมีคนช่วยนะคะ อาริที่เคยเป็นปัญหาจะถูกจัดการด้วยคำแนะนำของผู้ใหญ่หรือคนที่ช่วย แต่ว่าเขาจะช่วยเบื้องหลังนะ เขาไม่อยากออกหน้า ความสัมพันธ์ของคุณกับหุ้นส่วนกับคู่ครองในระยะเวลานี้นิ่งและมีจังหวะใจเย็น เป็นจังหวะที่คุณจะได้จัดการเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องเก่าๆที่เคยติดขัดให้กลับมาดีมีชีวิตชีวา มีลู่ทางมีอนาคตมีความมั่นคงได้อีกครั้งหนึ่ง แม้จะดูเหมือนว่าช่วงนี้มันจะล่าช้าไปบ้าง แต่ว่ามันจะมาชัวร์ๆ เพราะฉะนั้นจังหวะโชคคืออะไร ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่จากการคุยเบื้องหลัง ได้รับการอุปถัมภ์ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แบบเงียบๆ ช่วงระยะเวลานี้นะคะให้กระตุ้นตัวเองบ่อยๆ อย่านิ่งเกินไป เพราะการนิ่งเกินไปหรือการเบินเบ้ออะ เออ ใครพูดอะไรแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ มัวแต่ยุ่งอยู่กับการเล่นเกมหรือการทำ ไม่จะต้องแบบกระตือรือร้น เพราะว่าความนิ่งอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสบางอย่างที่สำคัญในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคม ช่วงระยะเวลานี้ แม้คุณจะไม่นิ่ง แม้คุณจะตื่นตัว แต่คุณต้องช้าแต่ชัวร์นะ อะไรก็ตามอย่าเร่งความสำเร็จให้เน้นการวาง ทุกสิ่งทุกอย่างในระยะยาว เพราะว่าโชคลาภก้อนใหญ่มันไม่ได้มาตูมตรงหน้า แต่มันจะมาในรูปแบบค่อยๆเข้ามาในแบบความมั่นคงนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดทั้งพุธกลางคืนและพุธกลางวันนะคะ ฟังพุธเดียวกันเนี่ยแหละ รวมถึงคนที่หาทักษะบริวารจรได้พระพุธด้วย ชีวิตช่วงนี้เป็นไง ชีวิตช่วงนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนพุธเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์ของคุณเป็นดาวเพียรพยายาม เพราะฉะนั้นคุณจะเหนื่อยกับการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหานั้นปลายทางคือเรื่องของมรดกเรื่องของทรัพย์เรื่องของความเสียหายที่จะรอผลตอบแทนอะไรมาก็ตามอ่ะ แล้วช่วงนี้คนวันพุธจะต้องสวมบทบาทแบบลุยแก้ปัญหาทุกเรื่อง บางครั้งมันแก้ปัญหาคนในบ้านคนใกล้ตัวคู่ครองบริวารก่อเอาไว้นะคะ แต่เจ้าชะตาอย่าเพิ่งถอดใจ นะคะ เพราะว่าวีน่าเนี่ยคุมสถานการณ์อยู่เป็นเกษตรและเป็นสี แปลว่าทุกความเหนื่อยยากในการสะสางปัญหาครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินก้อนใหญ่หรือช่องทางหรือความสำเร็จใหญ่หรือโชคลาภใหญ่ให้คุณได้นะคะ ถึงตอนนั้นก็หายเหนื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตามีเกณฑ์ได้โชคจากการทำงานเบื้องหลัง ได้ลาภจากการแก้ปัญหาที่ไม่มีใครได้ แต่เจ้าชะตาได้ ช่วงระยะเวลานี้เอาความขยันเข้าแลก อย่าไปเกี่ยงงานยาก หรืออย่าไปเกี่ยงงานที่มันแบบโอ้โห มันไม่ได้โชว์หน้าโชว์ตาเลย ได้ดีอะไรก็ไปประกาศบอกใครไม่ได้อย่าไปเกี่ยง เพราะเนี่ยแหละจะคือพื้นฐานให้เจ้าชะตาได้รับทรัพย์ หรือเป็น เขาเรียกว่าความมั่นคงที่หยัดยืนต่อไป หรือบางคนจังหวะได้แล้วมันก็เป็นขุมทองของคุณเลย เพราะนั้นจังหวะของคนวันพุธเนี่ยคือยิ่งแก้ปัญหายิ่งได้ โชคยิ่งใหญ่โดยเฉพาะคนที่ทักษะบริวารจรพระพุธนะ แล้วก็ที่ต้องระวังก็คือระวังสุขภาพทรุดโทรมจากการโหมงานหนัก แล้วก็ถ้ามีความลับมีเรื่องลับระวังบริวารหรือคนไปแอบรู้แล้วเอามาแฉเอามาทำสร้างความเสียหายให้เจ้าชะตาต่อไปนะคะสำหรับคนที่หาบริวารจรได้พระราหูนะ ตรงนี้ไม่มีวันเกิดนะฟังดีๆนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่ามีความมั่นคงหรือมีความกล้าตัดสินใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาหนี้สิน ปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาเก่าๆที่เคยผ่านไปไม่อยากจะแตะไม่อยากจะพูดถึงไม่อยากจะอะไรช่วงระยะเวลานี้จะจัดการได้เด็ดขาดขึ้นนะคะ แม้ว่าช่วงนี้คุณจะต้องเจรจากับคนใกล้ตัวมากหน่อยเหนื่อยหน่อยต้องพูดซ้ำพูดซากต้องสื่อสารเยอะ แต่ว่า บอกเลยว่ายิ่งพูดเยอะหรือยิ่งเตือนเยอะคนรอบข้างบริวารลูกน้องก็เชื่อฟังแล้วพร้อม support งานให้คุณนะคะ มันอาจจะจ้ำจี้จ้ำไชหน่อยนะ อ่ะ ก็ทำไปนะคะ เพราะว่ามัน มันมีลักษณะของความเมตตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยใช้ความจ้ำจี้จ้ำไชใช้อำนาจอย่างมีเมตตาเถอะ สั่งการให้ชัดเจน แล้วพวกเขาจะไปลุยให้ คุณแค่คุมเกม คุณแค่อยู่หลังม่าน คุณแค่เป็นเจ้าโปรเจกต์ คุณแค่เป็นผู้กำกับเนี่ย ความสำเร็จจะสง่างามขอให้คุณจ้ำจี้จ้ำไชไปเถอะนะคะ แต่ว่าต้องใช้เมตตา นะคะ มันเป็นช่วงจังหวะของการมีอำนาจเหนือศัตรูด้วย ระยะเวลานี้เคลียร์อะไรก็เคลียร์ได้ มีโอกาสได้รับชัยชนะในการประนีประนอม หรือมีโอกาสได้รับชัยชนะจากคดีความที่ไปประนอมยอมความกันเบื้องหลังนะคะ จังหวะนี้ก็เลยต้องเตือนว่าอย่าใช้อารมณ์หรือคำพูดรุนแรง เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเรื่องใหญ่ก็จะทำให้ทุกเรื่องพังไปได้ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยมันมีลาภลอยบางอย่างมาเงียบๆ แอดมองว่ามาจากผู้ใหญ่ เพราะว่าคนวันพฤหัสบดีสำหรับแอดในช่วงระยะเวลา สิบสาม กุมภาถึง สิบสาม มีนาเนี่ย คุณเป็นคนเหนือดวงนะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าเรือนอริของคุณเป็นสีในเรือนวินาศ โดยเฉพาะคนที่พฤหัส เป็นบริวารจรนะ คือถามว่าคนเกิดได้ด้วยไหม ได้ด้วย แต่ต้องดูว่าพฤหัส อ่า ต้องดูว่าทักษะจรของคุณปัจจุบันเนี่ยพฤหัสเป็นอะไร ถามว่าคุณได้ด้วยไหม คุณได้บางส่วนด้วยนะคะ แต่ว่าคนที่จะกระทบโดยตรงคือคนที่บริวารจรพฤหัส เพราะฉะนั้นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสและบริวารจรพฤหัสเนี่ย คุณจะมีผู้ใหญ่ที่ดี มีที่ปรึกษาที่เก่ง มีคนที่ คุยกับคุณแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยชีวิตมันมันนิ่งขึ้น มันมั่นคงขึ้น มันเห็นช่องทางแก้ปัญหา เพราะนั้นเกณฑ์ของคุณเนี่ยแอดมองว่าคุณสามารถเปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนความเหนื่อยยากในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจากดาวพระอาทิตย์ที่เป็นปะให้เป็นโชคลาภได้ด้วย ให้เป็นความสำเร็จได้ด้วยนะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ หาที่ปรึกษา นะคะ พูดคุยขอคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะมีที่ปรึกษาที่คุณไว้วางใจแล้วคุณจะได้รับกุญแจสำคัญจากเขาเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับความเมตตาหรือได้รับความช่วยเหลือแต่มันจะเป็นแบบลับๆเป็นแบบที่ไม่ได้บอกใครมากมายแล้วเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการได้รับมรดกได้เงินคืนได้หนี้คืนได้โชคลาภที่ไม่คาดฝันด้วยนะคะและนอกจากนี้นะต้องเตือนนะเมื่อพฤหัสแอดบอกเป็นคนเหนือดวงคุณอย่ารอแต่โชคจนลืมลงมือทำเพราะพฤหัสเนี่ยเป็นดาวขยันเป็นดาวที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลามีเรื่องมีความคิดตลอดเวลาแต่ทีนี้พระอาทิตย์มันเป็นปะมันอาจทำให้คนวันพฤหัสในช่วงระยะเวลานี้เฉื่อยแฉะได้เพราะฉะนั้นกระตือรือร้นนะคะอ่าปลุกพลังตัวเองขึ้นมาแล้วคุณจะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นทองคำได้นะ ต่อไปในส่วนของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในส่วนของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยแอดว่าเพราะว่าราหูเนี่ยเป็นวินาศเกษตรปกิณกะโชคให้ระมัดระวังว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายหลังบ้านหรือมีเรื่องของการรั่วไหลทางการเงินแบบไม่คาดคิดนะคะก็เดชะบุญหน่อยที่ ดาวพระอาทิตย์ของคนวันศุกร์เนี่ยเป็นดาวอายุ แล้วก็มีดาวพระพุธเป็นมูลละ แสดงว่าปัญหาอุปสรรคที่อาจจะมีการเกิดขึ้นหรือปะทุขึ้นในช่วงในช่วงระยะเวลานี้คุณจะสามารถจัดการได้จนมันมันเดินหน้าต่อไปได้ มันเป็นการจบสิ้นของปัญหาเก่านำไปสู่ความมั่นคงใหม่ หรือเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนจากการขายทรัพย์สินเก่าทรัพย์สินมือสองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องยอมเสียเบี้ยน้อยเพื่อรักษาผลประโยชน์ใหญ่ อย่างเช่นว่าชิงจ่ายก่อนจะมีเรื่องเสียหายซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะ ถ้าเกิดมันเกิดมีปัญหาเป็นการแก้เคล็ดดาวกาลกินี แล้วช่วงจังหวะนี้หลีกเลี่ยงนะ การทำเรื่องผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วเพราะและถึงขนาดว่าไม่ได้ทำเรื่องผิดกฎหมายก็ยังต้องระวังการถูกใส่ร้ายลับๆ การถูกใส่ร้ายเบื้องหลัง การพูดถึงเบื้องหลังที่ไม่ดี ช่วงระยะเวลานี้ระวังสุขภาพของคนในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเสียเงินเพราะความใจอ่อนนะคะ คนทำตัวน่าสงสารมาหาอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็พิจารณาให้เยอะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียเปรียบเขานะคะ ในส่วนของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ลัคนาราศีมีนเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้มีลาภลอย แต่มันจะเป็นลาภลอยท่ามกลางความวุ่นวายนะ เคลียร์ปัญหาเก่าต่างๆได้นะคะ แล้วก็ชีวิตเนี่ยมันจะเหมือนหนังหักมุม เพราะอะไร เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นกาลกินี แต่พระศุกร์เป็นศรีราหูเป็นเดช พระอาทิตย์เป็นมูลละ มันแปลว่ามันจะมีเรื่องน่าปวดหัวเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือหุ้นส่วนคู่สัญญาที่คุณคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มีการปกปิดข้อมูล มีเอกสารสัญญาบางอย่างมีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณเคลียร์ได้ในนั้นมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ นะคะ เพราะว่าพระศุกร์เป็นศรีอยู่ในเรือนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้ลาภจากการสูญเสีย หรือได้ผลประโยชน์จากเรื่องที่คนอื่นทำพังนะคะ แล้วก็ได้เงินชดเชยได้มรดกได้ของเก่าล้ำค่ามาครอบครองแบบลับๆ เพราะว่าพระอาทิตย์นำมาให้ พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริที่เป็นมูลละไง เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์จะคอยเปลี่ยนปัญหาให้เป็นทรัพย์สินนะ แต่มันก็ต้องมีความขัดแย้งนะคะ ส่วนคุณก็ยังมีพลังของราหูเจ้าบ้านวีนาศที่เป็นเดชกุมสถานการณ์อยู่ เพราะฉะนั้นใครคิดจะโกงใครจะทำลับลมคมในใส่คุณก็จะแพ้บารมีคุณไปเอง ช่วงระยะเวลานี้คุณจะดูน่านับถือแล้วก็ อยู่เบื้องหลังอ่ะจะเป็นการดีนะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับก้อนใหญ่จากทางไกลจากทางลับได้ผลประโยชน์ที่คนอื่นถอดใจไปแล้ว มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินเก่าๆหรือมรดกตกทอดนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้อยากให้นิ่งเพื่อชนะ เมื่อเจอความวุ่นวายจากคนใกล้ตัวก็ให้ใช้ความนุ่มนวลจากผลประโยชน์เป็นตัวล่อใจ ใช้ความเด็ดขาดในการสรุปทุกเรื่องนะคะ ประนีประนอมตอนแรกแล้วเด็ดขาดทีหลัง แล้วก็ไม่ต้องไปประกาศเรื่องราวเนี่ยให้ใครรู้ เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดในเรือนวินาศ แล้วคุณจะเก็บทั้งเงินเก็บทั้งอำนาจได้หมด ทีนี้สำคัญก็คือกาลกินีของคุณคือดาวพระพุธ ช่วงระยะเวลานี้ห้ามเซ็นสัญญาหรือรับปากใครพล่อยๆ โดยเฉพาะกับคนไกลตัวกับหุ้นส่วน เพราะจะมีการเข้าใจผิดหรือถูกบิดเบือนข้อมูลได้ง่ายขึ้น นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับดาวพระอาทิตย์ ขอบพระคุณการ support ไม่ว่าจะสมัครสมาชิกช่องหรือว่าเพจวันนี้มีเรื่องเล่า ไม่ว่าจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าส่ง Super Thanks มาเลี้ยงกาแฟ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ